สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง JC หิวข้าววันนี้นะคะเราได้ เค้กสตรอเบอรี่
ทำไมเปิดดู
มิลค์ครีมเค้กนะคะของเซเว่นมานี่อันใหม่ เห็นเขา รีวิวกันนี่มันมีขายในเซเว่นนะหายากมากบางเซเว่นก็ไม่มีนะเพราะว่าหมด นี้ได้มานะคะ เดี๋ยวเราลองมา แกะชิมกันเลยเพื่อนๆว้าว
อืม อะไร
น่ากินนะเพื่อนๆ โอ้ย สวยงามเพื่อน
น้องมึงเนี่ย
แกะยากนิดนึงนะคะ
เออใส่
ว้าว
อยู่ในนั้นเนาะ
อุ้ย นี่เพื่อนๆ สวยนะเอาดีๆสวยไหม สวยนะเพื่อนๆเห็นไหม
อะไร
เห็นไหม ถ้าเกิดจะตั้งไว้แค่นี้จะเห็นไหมนะ แกะได้ไหมอ่ะ เขาแกะกันยังไงเพื่อน อ๋อเขาลอกนะ มันก็ยากเลยนะคนที่ไม่เคยทำ
วันนี้มันปลาส้มทอดปลาส้ม
อย่างเรา
เออไม่ได้
ดูว้าว เพื่อนๆดูว้าว
ปลาส้มในสวนดอก
โอ้ยสวยอะเพื่อนๆดูสิ
ผมยากข้าวเหนียวกินปลาส้ม
สวยอะสวยอะหาอะไรตั้งดี เอาขนมปังมาตั้งก่อนละกัน
อ๋อมันกินอะไรกันไหมเนี่ย
นี่ น่ารักนะ แต่ชิมก่อน นี่ชิมสตรอเบอรี่ข้างบนก่อน อร่อย เดี๋ยวลองตัดเค้กข้างในให้ดูก่อน นะเพื่อนๆอ่ะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหม
ข้าวเหนียวข้าวหุงเอานี่เหนียว
ก็ครีมน้อยๆนะเพื่อน ครีมไม่เยอะมาก
เอาอันนี้ในถุง
เดี๋ยวชิมดูก่อน
อันนี้เราหุงเลยหุงก็ บุกไปหุงหม้อข้าวไปยังไง
อร่อยเพื่อนครีมไม่หวานมากแล้วก็ ข้างในมีแยมสตรอเบอรี่
อะไร
แล้วก็ครีมชีส
อะไรไม่หรอก
ดู
ทำไม
ให้มันดูข้างในก่อน
เหม็นด้วย ทำไมเหม็นหรอก
อุ้ย ครีมน้อยมากเพื่อนๆไม่ใช่ครีมน้อยก็อร่อยนะ บางคนไม่ชอบกินครีมเยอะไง เราลองตัด ครีมบนนี้กินดู
มันเป็นอะไรไม่ได้ขอตัดกู
ไม่หวานเลย นุ่มๆเหมือนวิปครีมเลย อร่อย
เออ
ครีมมันอร่อยนะ อร่อยเพื่อนๆ อร่อย แล้วก็ ไม่มาอย่างเดียว ได้มันหนึบมาด้วยค่ะ 1 กิโล ร้านดังใน เดี๋ยวทบเค้กไปตรงนี้ก่อน ขออนุญาตเทตรงนี้นะคะ นี่เพื่อนๆดูหัวก่อน นี่ ดูหัวมัน เดี๋ยวแกะให้ดู รีวิว2อย่างนะ วันนี้มีเค้กนะคะ เดี๋ยวตั้งไว้ใกล้ๆกัน แล้วก็มี นี่ มันหนึบ มันหนึบ มันหนึบหัวโตๆนะคะ
เลี้ยงเนื้อพ่อ
นี่
ไปเลย
เดี๋ยวลองแกะดู นี่หัวเล็กก็นิ่มนะเพื่อนๆ มันคะมาแต่ส่วนมาก มีแต่หัวโต แกะดูเลย โอ้ย ใหญ่ยาว <laughs> ดูเพื่อนๆ แต่ฉีกข้างในดู นุ่มมากเพื่อนๆ โอ้ย ฉีกดู โอ้ย อร่อย บีบไปจะรู้เลย นะ นมทุกหัวนี่ แล้วแบบไม่ได้หัวเล็กๆนะคะ หัวโตมาก เค้กก็อร่อย ครีมข้างบนมันอร่อย มันหนึบก็อร่อย
ไอ้นากูไอ้นี่มีนั่นเลย เออไม่ได้อุ่นลองไปกินกันปะ
เดี๋ยวกินชั้นบนให้
หนังไก่
เจ๊ชอบอะไรมา
อ่ะ
มันไม่หวาน มันเหมือน วิปครีมดิ
เออ
ดู
มันเหม็นแล้ว
1 ชั้น 2 ชั้น
กิน
3 ชั้น
บ้าเปล่านี่มันปลาตาย
อร่อย ได้เยอะนะเพื่อน
มันก็กินใช่ป่ะไม่ได้ถุงอะ
1 กิโลอ่ะ อร่อย อันนี้ก็อร่อย ไปหาซื้อได้นะเพื่อนๆที่เซเว่น แต่ส่วนมากมันหมดนะ ขายดี เจ๊จะกินให้ดูอีกคำหนึ่ง ชอบที่มันแบบ ไม่เลี่ยน อร่อย กินน้ำก่อนติดคอ
กินฮอกดอก อะไร ยัง
มันหนึบของอันนี้นะคะ ร้านป้าขายดี ดีเพื่อนๆได้มา100กว่าบาทแล้วก็ถือว่าดีเลยเพราะว่า มันนุ่มบางที่แข็ง แข็งบางที่ก็ต้องดูอีกทีนึงเขาอาจจะขะหัวมานะเพื่อนๆถ้าเกิดแข็งอะ แต่ร้านที่เรานุ่มๆนี้เรา ชอบมันเคี้ยวแบบ สบายดี วันนี้มาแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย